สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญเรืองวาดสีดา เป็นหมอดินประจำหมู่บ้านนาบอนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ตั้งแปลงของดิฉันอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลนาบอนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พื้นที่ทำกิจกรรมทั้งหมดมีอยู่เจ็ดสิบห้าไร่ค่ะ แล้วก็มีที่ทำนาห้าสิบห้าไร่ มีทำสวนนะคะห้าไร่ ไม้ผลห้าไร่ บ่อน้ำอีกเก้าไร่ แล้วก็มีเรื่องปศุสัตว์กับฟาร์มไส้เดือนที่เหลือเป็นรวมทั้งหมดมันจะมีอยู่เจ็ดสิบห้าไร่ค่ะ ค่ะ รหัสบัตรดินดีของดิฉัน สี่หกขีดศูนย์หนึ่งเก้าแปดแปด กลุ่มชุดดินของดิฉัน กลุ่มที่สามสิบเจ็ด ชุดดินหน้าคู่ค่ะ การใช้บัตรดินดี ค้นหางาน บริการ และคลังความรู้ สามารถเข้าดูข้อมูลและประวัติการจัดการดินของตัวเองค่ะ สามารถสืบค้นคลังความรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดิน หรือเว็บไซต์บัตรดินดี สภาพปัญหาของดินในพื้นที่ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากเป็นดินทรายและขาดน้ำช่วงหน้าแล้ง อินทรีย์วัตถุในดินต่ำ ต้นทุนการผลิตสูง เนื่องจากใช้ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียว การจัดการดินของดิฉันจัดการแบบวิถีชาวบ้าน ดิฉันเป็นคนมีพื้นที่หลายนะคะ ก็เลยเป็นการที่ต้นทุนมันสูงเรื่องการใส่ปุ๋ยเคมี ก็เลยมาเฮ็ดปุ๋ยชีวภาพ ก็ยังมีค่าต้นทุนเรื่องแรงงาน ดิฉันเลยได้ไปค้นพบเรื่องการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ เอาไส้เดือนมาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้ ดิฉันก็เลยได้เฮ็ดได้เลี้ยงปุ๋ยไส้เดือน ใส่นาใส่นาข้าวใส่พืชไร่ต่างๆนะคะ การเลี้ยงไส้เดือนของดิฉัน เลี้ยงจากมูลงัวมูลควายนี่ล่ะค่ะพันธุ์ไส้เดือนอยู่นี่สิมีสองสายพันธุ์นะคะ ที่ป้องกันเชื้อรานะคะ ในโรคพืชได้ ดิฉันก็ได้เลี้ยงไส้เดือนมาในเวลาอยู่วางประมาณยี่สิบมื้อนะคะ แล้วก็เอาลงไปใส่นาอัตราส่วนใส่นาของดิฉันน่ะสองร้อยกิโลต่อไร่นะคะ ค่ะ การเลี้ยงไส้เดือนบ่ดีแต่มีปุ๋ยใส่เองนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเฮาได้พร้อมนะคะ กลุ่มดิฉันน่ะมีสมาชิกอยู่ประมาณยี่สิบคนนะคะ สามารถเอาปุ๋ยไส้เดือนน่ะมาจำหน่ายนะคะ มาจำหน่ายในชุมชนนะคะ ในพื้นที่เจ้าของ สามารถเป็นต้นแบบที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปรับโครงสร้างดินให้มันร่วนซุยนะคะ ช่วงเวลาที่ดิฉันเอาปุ๋ยไส้เดือนมาใส่นะคะสิเป็นข้าวได้หนึ่งเดือนนะคะ ข้าวได้หนึ่งเดือน แล้วก็สิมีอีกช่วงหนึ่งคือช่วงข้าวตั้งท้องนะคะ ข้าวตั้งท้องนี่สิใส่น้ำมูลน้ำเยี่ยวนะคะ น้ำเยี่ยวไส้เดือน เพราะว่าในน้ำเยี่ยวไส้เดือนนะเอาไป ตรวจนะคะ วิเคราะห์เบิ่งแล้ว เพิ่นบอกว่าเป็นฮอร์โมนนะคะ ก็เลยเอามาทดลองใส่ในนาตนเอง ก็ได้หมากได้ผลดีอีหลีนะคะ หมากเขาบ่มีเม็ดลีบเลยนะคะ อันนี้เป็นการทดลองจากตัวเองจึงได้มาถ่ายทอดนะคะ ให้ชุมชนได้รู้จัก การจัดการดินตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน หลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะก็สิไถกบตอซังนะคะ ไถกบตอซังยังบ่พอนะคะก็สิหว่านปอเทืองนะคะ เริ่มแรกหว่านปอเทืองได้สี่สิบห้ามื้อก็สิไถกบเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ แล้วก็เลยต่อยอดนะคะ ต่อยอดพอดีมีเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินนะคะ จังหวัดเพิ่นเข้ามาเพิ่นเลยแนะนำนะคะ ให้ความรู้เพิ่ม มันสามารถสร้างรายได้ได้พร้อมในการที่ปลูกปอเทือง ก็เลยเก็บเป็นเป็นเมล็ดพันธุ์หลักนะคะ หรือเมล็ดพันธุ์ขยายเพื่อสร้างรายได้ให้ทางครอบครัวได้พร้อมค่ะ จากปุ๋ยพืชสดแล้ว ดิฉันยังได้เฮ็ด อ่า ปุ๋ยพอดอหนึ่งนะคะ อยู่นี่หมักฟางข้าวค่ะ แล้วก็มีพอดอสองนะคะ พอดอสองโดยที่ดิฉันเป็นศูนย์ฝึกอบรมนะคะสิมีเศษอาหารนะคะ ใส่พอดอสองมาหมัก แล้วก็สิมีพวกหอยเชอรี่นะคะ เอามาหมักน้ำปลาจั่งซี้นะคะ เอามาหมักนะคะ แล้วก็มีพอดอเจ็ดนะคะ ดิฉันป้องกันแมลงโดยที่หนึ่งพื้นที่ของดิฉันมันมีหนอน ดิฉันก็สิใส่พวกหัวก่อยนะคะ หัวก่อยสารเมาเบื่อหรือว่ายาสูบมาหมักนะคะ ใส่พอดอเจ็ดก็ได้นะคะ หรือว่าเราสิเอาดินมันเป็นกรดเป็นด่างนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำให้พร้อมว่าต้องใส่อ่าล้างจืดนะคะ ล้างจืดมาล้าง อ่า ดินจากการเป็นกรดนะคะ ให้มันเป็นกลางได้นะคะ การจัดการดินตามชุดดิน เนื่องจากดินเป็นดินทรายจัด ความสามารถในการอุ้มน้ำต่ำ ธาตุอาหารถูกชะล้างได้ง่าย มีความเสี่ยงต่อการขาดน้ำในฤดูแล้ง การแก้ปัญหาในการขาดแคลนน้ำ ดิฉันก็เลยได้ขุดบ่อน้ำในจำนวนเก้าบ่อเป็นของหน่วยงานพัฒนาที่ดิน ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งดิฉันดำเนินงานเอง เพื่อสิกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง เพราะว่าพื้นที่เป็นพื้นที่หลายนะคะ ก็เลยต้องเก็บน้ำไว้หลายที่สุด เพราะว่าพื้นที่มันเป็นดินทราย พื้นที่เป็นดินทรายขุดบ่อแล้วก็เลยปลูกหญ้าแฝกเพื่อกัน อ่า พังทลายของดินนะคะ แล้วก็ป้องกันการชะล้างเศษอิหยังลงไปบ่ให้บ่อเฮา อ่า ตื้นง่ายนะคะ เพื่อเฮาสิได้เก็บกักน้ำไว้ได้ดี การแก้ปัญหาดินทรายของดิฉัน ดิฉันได้ไถกลบตอซัง แล้วก็หว่านปอเทือง เพื่อ อ่า สร้างอินทรีย์วัตถุให้ดินให้มันได้หลายๆขึ้นค่ะ หว่านปอเทืองแล้วก็ไถกลบนะคะ อ่า สี่สิบห้ามื้อดอกสีเหลืองไถกลบเลยค่ะ เพื่อสิเพิ่มปุ๋ยแล้วก็สร้างอินทรีย์วัตถุในดินค่ะ การจัดการดินตามค่าวิเคราะห์ เนื่องจากค่า พี เอช ของดินมีความเป็นกรด พี เอช ห้าจุดหนึ่ง จึงได้นำปูนโดโลไมต์มาปรับปรุงดินในพื้นที่ นอกจากนี้พบว่าค่า เอ็น พี เค ในดินต่ำ เนื่องจากเขาได้นำธาตุอาหารออกไปจากดินในช่วงเก็บเกี่ยว จึงได้มีการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ผลสำเร็จของงาน ได้รับรางวัลดีเด่นหมอดินอาสาระดับจังหวัด เกษตรกรดีเด่นสาขาทำนาระดับจังหวัด และก็ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรระดับประเทศ เกษตรกรดีเด่นสาขาไร่นาสวนผสมระดับจังหวัด คนดีศรีกาฬสินธุ์ด้านยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มวิสาหกิจดีเด่นระดับจังหวัด ศูนย์อันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบจังหวัด นอกจากนั้นยังได้เป็นวิทยากร หมอดินอาสา และศูนย์เรียนรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน เป็นวิทยากร เครือข่ายศูนย์สพก วิทยากร โครงการพัฒนาพื้นที่ ต้นแบบวิทยากรการพัฒนาคุณภาพชีวิต สู่โคกหนองนาโมเดล ผลผลิตจากการเข้าร่วมโครงการ บัตรดินดีอย่างเป็นรูปธรรม ดินมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้น ต้นทุนการผลิตลดลง เนื่องจากได้ประเมินผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมา เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน แล้วได้เข้ามาเป็นสมาชิกบัตรดินดี เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ต้นทุนในการผลิตจากไร่ละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ต้นทุนลดลงเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง บาท ผลผลิตก่อนดำเนินการ สามร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตหลังการดำเนินการเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรดินดี จนได้รับผลสำเร็จ ก็ได้แนะนำสมาชิกเข้าร่วมโครงการบัตรดินดีจำนวน สิบ ราย ขอขอบพระคุณกรมพัฒนาที่ดินที่ได้นำโครงการดีๆมาให้ สิขอสานต่อโครงการไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาที่ดินต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ